สวัสดีครับ วันนี้ มาเปลี่ยนกรองโซล่านะครับ กรองอันนี้นะครับ ใช้มา ประมาณ2-3,000 โล 4,000 โลนะครับ เพิ่งเปลี่ยนไป แต่ว่า ผมเดินทางไปทางจังหวัดตากครับทริปหนึ่งครับ กลับมาแล้วก็ลองสังเกตอาการว่าเครื่องเนี่ยมันมีเสียงเคกนะครับ ในรอบหนึ่งนะในความเร็ว แต่สมมติว่าเราเร่งเกินรอบนั้นไปมันก็ไม่ดังนะครับ ก็เลย วันนี้จะเดินทางก็เลย มา ให้ช่างเปิดดูอีกทีนะครับ ว่ากรองโซล่ามันเป็นยังไง นะครับมันดำหมดเลย ดำหมดเลยตรงกลางก็ดำ ครับ ตรวจเช็คกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ